ส
สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนแม่ลูกมาเล่นเกม Roblox จ้า มาเล่น map อะไรนะน้องแบท
แบบอะไรไม่รู้
จำลองคนตัดต้นไม้จ้า แบทชวนมาเล่นแบบนี้ เล่นครั้งแรกเล่นยังไง
แข่ง
แข่งตัดต้นไม้เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ
ฝึก มันก็ต้องฝึกกัน
มันมีอัตโนมัติปะ
มี
นี่อัตโนมัติ
พูดไม่แข่งวันนี้ยอมไม่อยากแข่ง
ไหนแบทไปแข่งตรงไหน
มันต้องได้
นี่เขาตัดอะไรกันเนี่ย
อุ้ยได้ขวานใหม่มาด้วย
ไหนทำยังไงให้ได้ขวานใหม่
ต้องแข่งมัน
แข่งตรงไหน เนี่ยเหรอ starter เหรอ ไฟ
ด้วยไม่พอ
โอ้โห แข่ง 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 ชนะแล้ว โอ้ได้ขวานใหม่แล้วแบทมายืนข้างๆกัน เมื่อกี้ขวานมันไม่สวย น้องแบทอยู่ไหนคะ
มันมีขวานที่ดีกว่านั้นที่สวยกว่านั้นอีก
มายืนข้างๆกัน ไหน
ค่อยรอขวานอันสุดท้ายดีกว่าเพราะมันสวย
แล้วน้องอยู่ไหนอะคะ
อันสุดท้ายอยู่นี่แต่อันสุดท้ายต้องใช้แรงเยอะ
เอาไปแข่งคนอ่อนๆก่อน
ไปสุ่มไข่ด้วย
แข่งกับคนที่สองจ้า จะชนะไหม อ่ะ ดูไม่ทันนะ เอาใหม่ แข่งใหม่
นี่เราคนที่สอง
แพ้อยู่เลยอะ
คนที่สองเราชนะแล้ว ชนะคนที่สอง
โอ้ ไม่ชนะเลยอะ
ชนะ คนที่สองได้ความใหม่มา
มันต้องไปตัดตรงไหนกัน
กดคลิกดูกด auto farm อุ้ยถ้วยเยอะละ
ไหน หมามีมี 3.9 ถ้วยเอง น้องแบทอะ
หนูมีแป๊บนึงขอดู หนูมี
อ่ะลืมเปิดของขวัญ
45.2ถ้วย
เปิดของขวัญก่อน แข่งกับคนเดิมเหรอ เราชนะแล้วเย้ ไปอีก แบทกี่ถ้วยแล้วครับ ไปแข่งกับคนอื่นบ้าง แล้วเราแข่งกันเองได้ไหม
ไม่รู้
นี่จะลองแข่งกับคนนี้ซิเมื่อกี้มันมีแข่ง เย้ ชนะแล้ว อยากแข่งตัดกับแบทอะดูดิมันมีสนามไหม เมื่อไหร่จะได้ขวานไหมเนี่ย
ไม่รู้
คืออะไร
มีพลังอยู่ 10K
อ๋อ มันใช้ความแข็งแกร่ง 5K
แต่หนูใช้ตอนนี้ยังมี 11K น่าจะ เค
ความแข็งแกร่งยังน้อยอยู่
ได้ขวานใหม่มาแล้ว
ต้องไปซื้อไข่ใช่ไหม
นี่ ซื้อใคร
โอ้แบทมีสัตว์เลี้ยง2ตัว ซื้อตรงไหน อันนี้
มามีหนู
ใช้5ถ้วย 25ถ้วย 125ถ้วย ก่อน เดี๋ยวไปซื้อ 125ถ้วยเลย
อุ้ยได้แอปเปิลมา
ต้องไปแข่งกับคนนั้น
rebirth จะช่วยได้ดีมากเลยนะ
rebirth ได้ด้วยเหรอเกมเนี่ย
rebirth ได้ต้องมีช่วยรางวัลเยอะๆก่อน ช่วยได้ดีมากเลยนะ
ได้ครบ125ถ้วยแล้วไปซื้อไข่ก่อนจ้า
120
มันลุ้นกันว่าจะได้อะไร open 1แทนแทน สัตว์เลี้ยงที่เราได้คือ ตัวอะไรอะ เนี่ย ตัวอะไร
เอาลืมเปิด ลืมมาเปิด
เปิดของขวัญได้อีกกล่องหนึ่งจ้า
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
ครับ ได้คูณ3
นั่นรอ
โอ้ไงก็ไปแข่งกับคนที่3ได้แล้ว แข่งกับคนนี้ได้แล้ว
แข่งมันไม่มีพลังเท่าไหร่ 7K หนูมี
7K ละ
17K แล้วอุ๊ย เดี๋ยวมันลงมา 18 แล้ว
โอ้ 7K แล้วมันยังแพ้อยู่ ขนาด 7K ยังแพ้ งั้นเราต้องไป ฟาร์มไปก่อน 7K ยังแพ้เลยลูก
อุ้ยหล่นอุ้ย ไปเข้าห้องน้ำมาเป็น 34K แล้วอะ
เหรอ 34K เลยเหรอ
35แล้ว36
วิ
ก็ rebirth หน่อยสิ rebirth แล้วมันจะได้
อ๋อ
จะเร็วขึ้น
rebirth แล้วอะไรจะเสียไหม
พลังแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นเร็วมากเลย
rebirth rebirth ละ อ๋อ ได้สัตว์เลี้ยงฟรีมา1ตัว อ๋อ พลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย โอ้ ฟันทีเดียวชนะเลยอ่ะ งั้นมาสู้กับคน3ได้ละ
หรือเก็บถ้วยรางวัลให้ถึง700
อ๋อไม่ได้ชนะนี่แพ้ ไม่ ดูผิดเมื่อกี้แพ้
อยากดูไข่ อุ้ย แรงแรงกวิน แรงกวิน 2.9 มันมีเอง
ไหนไปซื้อ เอ้า เพิ่งมี32 เอง
อุ้ยแป๊บเดียวพลัง53แล้ว สู้กับตัวนี้ได้เลย
เคเหรอ
เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เราต้องรอ 100K easy
แข่งกับตาแว่น ดูซิแข่งกับคนนี้ได้ยัง ไม่ได้อ่ะยังมีแค่400อยู่เลย
มันมีพลังเท่าไหร่
400เอง
มันมีพลัง 77K อะ
ทำไมมิ rebirth ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยอ่ะ
ตอนนี้ 80ละ ต้อง rebirth ให้ถึง3 4 5ก่อนถึงจะดี
แบท rebirth ไปหลายรอบแล้วเหรอ
หลายรอบแล้วมันช่วยดีขึ้นมากอะมันจะอัปเกรดการเพิ่มพลัง แป๊บเดียวมา 100K นะตอนนี้
อ๋อ มีเพิ่งได้ 1K เอง แข่งกับตะลุงที่2ได้แล้ว
แข่งกับตะลุงคนที่
เย้ชนะแล้ว จะเอาให้ได้หลายๆถ้วยจะไป
สี่ คนที่
ซื้อไข่
เย่ได้ขวานใหม่มาแล้วโอ้มันมีดูขวานหนูดิขวานหนูกลายเป็นค้อนไปแล้วอะ
ไหน แล้วแบททำไงให้ได้ขวานใหม่อ่ะ
หนูแข่งกับตะลุงนี่
ตะลุงคนที่เท่าไหร่
คนที่สี่ เฮ้ย ตะลุงคนนี้ ให้ ถ้วยเยอะมาก rebirth ละ โอ้ rebirth แป๊บเดียวก็ขึ้นไปเหมือนเดิม ขึ้นมาเท่าเดิม โอเค
ไปดูซิมาแข่งกับตะลุงที่3ได้หรือยัง
9K
ยังไม่ได้ ไม่พอ เปิดไข่ก่อน ใช้700ถ้วย
แป๊บเดียวก็ 40K แล้ว
งั้นรอ 700ถ้วยกันดีกว่า
มันถึงไหนเนี่ย อันสุดท้ายแล้ว ไวจริง
เบสมายืนข้างกันได้ไหมลูก
ได้
หยุดออโต้ก่อนมายืนข้างๆกัน
มาแล้ว
ไม่ยืนเฉยๆสิลูก อย่าไปทำปกคลิป ยืนเฉยๆ
โอเคมันกดยืนเฉยโอเค
ขอนมันบังหน้า ขอนมันบังหน้า
ถ้วยรางวัลกับเป็น
ได้ของขวัญอีกแล้ว
วันนี้ให้ถ้วยเยอะมากเลย500
500เหรอคนที่เท่าไหร่
คนที่สี่ ที่หนูได้ของมา
คนที่3ยังไม่ชนะเลยแบทไปคนที่4แล้วเหรอ
อุ้ยใช้450สกิน
เย้ชนะคนที่3แล้วได้ต้องหลายถ้วย
เท่าไหร่
โอ้ยเปลี่ยนคอนแล้ว โอ้ได้ประมาณ200ถ้วยเลย
อู้ตอนนี้หนูมี900ถ้วยกว่า
ไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ได้แล้วแบท
หนูซื้อถ้วย700ได้แล้วไอ้ไข่700อู้ได้ตัวนี้ ตัวนี้โอ้โห 4.8 เลย ดีกว่าโกคูอีก
มิจะให้
ตัวนี้ออก
ไข่ ใบที่3มา700มาลูก
ใบที่
700ถ้วยอะ
ใบไหนใบที่3 ใช่
ใบที่ 3
หนูซื้อใบที่ 3
งั้นไม่ได้ละไปซื้อไข่
หนูซื้อใบที่3เลย
โอเพนมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรแทนแทนแทน ได้ common
หนูก็ได้คอมมอน
ดูซิไปสู้กับคนที่4ได้ยัง
โอ้คนที่4ต้อง 45K
จริงปะ
จริง
ก็ไม่พอ มีแค่ 16K
แต่หนูมี 100K
แ
143K
พ้จ้าไม่พอ
หนูชนะ
งั้นเราก็ต้องไปอัตโนมัติก่อน ไปตัดอัตโนมัติ
รีเบิร์ดเหลือ0โอเคแป๊บเดียวก็ขึ้นไปเคแล้ว ไม่ต้องห่วง มีเท่าไหร่ละพลังแบบเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวหนูเดินไปดู
พลัง 10 20ดูได้เหรอ
อ๋อ 20
อ๋อดูบนหัวเหรอ
โอเค
โอ้แป๊บเดียวก็เท่าหมีเลยหมีไปแล้วอ่ะ ต้อง rebirth ใช่ไหม
ใช่
แบท rebirth กี่รอบแล้วเนี่ย
rebirth ประมาณ6รอบเอ้ย5รอบ
งั้นมีรีเบิร์ดมั้ง
เท่าไหร่แล้วเนี่ย โหแป๊บเดียวเป็น 100K แล้วอะ ดูดิ มีแป๊บเดียวเป็น 100K เนี่ยมันมีดูดิ
ใคร
หมูอะดูเนี่ย
เหรอ
ดูดิ
เพชรสองมีสองเอง พี่เล่นกับน้องแบทอยู่เหรอ ตอบไปสิ <laughs> ใช่จ้า แล้วดูมีแต่คนมาลุมล้อม เนื้อหอมจัง เป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> มีแต่คนลุมล้อม อ่ะแล้วค้อนมีหายไปไหนเนี่ย ลืมมาค้อนออกมาจ้ะ
เขาไปกินข้าว อุ้ยได้องุ่นมาแล้วในที่สุด
ค้อนมาแล้ว ครับบอกอะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไปกินข้าวก่อนเขาบอก
โอเค 4K รีเบิร์ดได้ยัง ยังไม่ได้
ซื้อไข่700ดีกว่า
แข่งกับคนที่สาม
อุ้ยได้ epic
ดีเหรออีพิก
ไม่ค่อยดีแต่ดีกว่า common 14% epic เท่าไหร่อ่ะโอ้ epic เดี๋ยวนะ epic อันนี้จริงๆเหรอเนี่ย10อ๋อ
แล้วไข่ใบที่สามเท่าไหร่
10แบบ
ใช้กี่ถ้วยแบท
ใช่ปะ อ๋อเป็น10แบบ ไม่ใช่จุด งั้นเอา2.9ออก
ไข่ใบที่สี่กี่บาทเอ้ยกี่ถ้วยกี่ถ้วย
ฮะอะไรนะ
ไข่ใบที่สี่กี่ถ้วยครับ
ไข่ใบที่4 700
นั่นมันใบที่สาม
ไม่มันมี4ใบ
เออใบที่สี่700อ๋อ ใบต่อไปคือ Robux รับรางวัลก่อน
เดี๋ยวไปเติม Robux กันนะ อยากได้อะ
แทนแทนแทน
แต่นั่นแท่อะไร
ได้ common อีกแล้ว เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อนเอาอันที่ดีที่สุด ทำไงอ่ะ
หนึ่งสี่10 6 หนูมีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วย
rebirth ได้ยัง
มีสัตว์เลี้ยงมาอวดมีสัตว์เลี้ยงมาอวด
ไม่ยัง rebirth ไม่ได้เลย
เอเลี่ยน โอ้ 300K เหรอเนี่ยเพิ่งเห็น นี่หนูไปเข้าห้องน้ำกันนะปวดฉี่
เราปิดคลิปเลยสำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูก ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย